อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเมนูวาฟเฟิลสไตล์เบลเยียมมาฝากกันค่ะวาฟเฟิลของเราในวันนี้เป็นวาฟเฟิลชนิดหนึ่งที่มีต้นกําเนิดจากประเทศเบลเยียมมีลักษณะเด่นคือเนื้อสัมผัสแป้งที่แน่นและกรอบด้านนอกเพราะเราใช้แป้งขนมปังตรายานอาวกาศและแป้งสาลีอนกประสงค์ราโกเป็นส่วนผสมหลกักทําให้เนื้อแป้งแน่นและความหวานจากเกล็ดน้ําตาลที่ละลายระหว่างอบเหมาะสําหรับทั้งทําทานเองและทําขายค่ะใครที่อยากให้วาฟเฟิลของตัวเองออกมาสวยและอร่อยต้องลองใช้แป้ง ตป้งตรา TFM แล้วคุณจะหลงรักถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราใส่นมข้นจืดลงในภาชนะตามด้วยน้ำมะนาวนมข้นหวานไข่ไก่ผงกาแฟและเกลือป่อนเสริมไอโอดีนคนให้เข้ากันเตรียมไว้จากนั้นใส่แป้งขนมปังกรายานอาวกาศลงในภาชนะตามด้วยแป้งสาลีอนเนกประสงค์ตรากบ และยี้สำเร็จรูปชนิดหวานคลาให้เข้ากันค่อยๆเติมส่วนผสมของเหลวที่เตรียมไว้ตีให้เข้ากันเติมในสดตีจนเนียนนำออกมาพักไว้1ชั่วโมงนวดไล่ฟองอากาศออกจากแป้งแบ่งแป้งเป็นก้อนละ40กรัมนวดกับน้ำตาลเกล็ดใหญ่คลึงเป็นก้อนกลม เรียงใส่ถาดพักแป้ง20นาทีวอร์มเตาจนร้อนนำแป้งที่พักไว้อบประมาณ2นาทีนำออกจากเตาพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะกับวาฟเฟิลสไตล,ล์เบลเยียมวาฟเฟิลที่มีเนื้อแน่นเคี้ยวเพลินหอมเนยและมีผิวกรอบคาราเมลอร่อยน่าทานแค่มีผลิตภัณฑ์ TFM และเทคนิคดีๆคุณผู้ชมก็สามารถทำวาฟเฟิลน่าทานแบบนี้ได้แล้วเลยค่ะ